บัดนี้วันที่29พฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่29ที่ข้าพเจ้านางสาวรัตภัสีสิริชลช,ชัยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริษตและหมดตต่างๆถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติเลิกได้มีสมาธิจดจ่อในอาคาัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญ บทที่หนึ่งบทกาพระรัตนตรยัยอารหังสัมมาสมัมพุทโธปควาพุทธังปควันตังอภิวาเทมิสว่าขาตัวปควาตาธรรมโมธรรมังนามาสามิสุป,ปะเิป,ปันโนภควตโตสาวกสังโฆสังฆนามามิ บทที่สองบทบูชาพระภัยริพินาตอารหังสัมมาสัมพุทโธสุจีรังปรินิพุตโตคุเนหิธะมาโนธานิปาระมีหิจะติสติยาวะชีวงังอหาหังพุทธังธรรมังสังคังสรานณังคโตปูเชมิรัตนัตแตยังธรรมังจารามิโสธินาบทที่สามบทสวดชุนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตตาขัจฉันตุเทวดาสัทธมังมุนีราชาสะ สุนันตุสักขะโมกขัางสักเคกาเมจารูเปเเคริสิขะรัตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตรุวนาคหาเนเคหาวัตถุมหิเเคเตภุมิมาจายันตุเทวาชลฉละวิสเมยายาคขันทพนาคาติดฐันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาธวเมสุนันตุธรรมะสวนากาโลอายมทันตาธรรมะสวนากาโลอายมทันตา ธรรมะสวนาการโลอยมัทันตาบทที่4บทสวดปุพะภาคะนมกานโมตัสสะปะคะวตตระโตสสมมาสมุตสสะณโมตัสสะปะคะวตตระโตสมมาสมุตสสะณโมตัสสะปะคะวตตระโตสมมาสมุตสสะบทที่5บทสวดไตสรณาคมนปัทะพุทธังสรนากระฉามิธรรมังสรนากระฉามิสังคังสรนากระฉามิทุติยมปิพุทธังสรนากระฉามิทุติยมปิธรรมังสรนากระฉามิ ตติยมปีสังฆังสระนังขะฉามิตติยมปีพุทธังสรนังขะฉามิตติยมปีธรรมังสรนังขะฉามิตติยมปีสังฆังสรนังขะฉามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวรังเอตินาสัจจวชเชนะโสติเมหตุสพทานัตถิเมสรนังอัญญธรรมโมเมสรนังวรังเอตินาสัจวชเชนาโสติเมหตุสพทา าานัติเมสระนังอัญยังสังโฆเมสาระนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสุทาบทที่7บทบสวดตีระตัมนะปะนปะ,ะาาานามขถาพุทธังนัเมรัตนภูตะสริระจิตตังธรรมังนัเมรันตนภูตะวิสุทธิสวสารังสังคังนัเมรันตนภูตะสุสีละทิฏฐิเอตังนัเม ติรตะนังรัตนตยะวะหังสัมมาสโมระสต,ติสริตวะวัตถุวิเศษะภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสัพป,ปะวัตตังอสุมิตะยัมหิปิตเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตติตะเรสะมะสัมภเวนะโลเกกาทาจิจะเจเรนะจะปาตุภูตัง คำภิรายานวิสะยังอติทุตธะสัตถังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทัจจุปะเหลพิลภะนิยังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายะตายะนามเมหิเยวะชนะตายะวิสุิสุวิสุตตัมปิ สมุปัสตังมณสิสุทธาปาสาทะานางังปุญยญธิกานะมะสมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปรมุจชนะมุขะสรานาังคตานางังปูชาระเหสุประมังอภิปูชะเนยยังนิพานสัจฉิกิริยายุปะนิสะยะถังสัมมากิเลสะมะระโสทนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวะนิยังปาเนหิจาปิสรนังคมมณียะเมวะตัสมาหิตังติระตนังสรนังขะตัมหะระตินทิวังคณะเนสุนามสะมานาปูเชมะจาปิสะสะตังสุปะสันนะจิตตาตัถานุปาริจา ปิยาสัทธารตาจะปุญเยนาตฐาสุกะเตนาสุขีพระเวมุเตเชนาตัสะจะสถาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะธรรมวินยัมหิปะมาณภูโตโลกุตระาพิสมะโยนิยะโตสุโคชังตัดโสปะนิสัยะจะยายะอายมปิโหตุวัตถุเตยปาริจิตโตสุปะสาธกาโร บทที่8นามการาสิทธิคาถาโยจักคุมาโมหะมาลาประกัดโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสะปาสาวินิโมยจาย,ยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินเนย,ยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิลกัสสะนาทัจจวินายะกัจจตันเตจสาเตชยสิทธิโหตุสพันตรายาจาวินาเสมตุธรรมโมทโชโย วิยะตัสสะสถุทัเสสิโลกัสะวิสุทธิมักคังนิยานิโกธรรมะทะรัตสะธารีิสาตาวโหวสันติกโรสุจินโนธรรมังวรันตังศิรสานามามิโมหปลาโมหป,ปะทาลังอุปสันตะทาหังตันเตจสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาเสมตุสัทธรรมะเสนาสุขตานุโคโย โลกาาัสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยงังสันตินิโยชโกาจะสวากาตะธรรมังวิธิตังกรโตรติสังคังวรันตังศิรนะสาะมามิพุทธานุพุทธังสมศีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชายาสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทิก่าบทสวนนโมการอัฏฐกะคาถานโมอรหัตโตสัมมาสมพุทธะมหิเสิโนนโมอุตตมะธรรมัสสะสวกขาตเสวะเตนิทะนโมมหาสังคัสสปิวิสุทธะสีละทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัตสะรัตนัตะยัสสะสาธุกางนโมโอมากาตีตัสะตสะวัตถุตะยัสปิ นมโมการะประภาเวนะวิคัชนตุอุปัฏวานมโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพปทานมโมการาสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา